เขาได้เจอวัดเนี่ย
ชื่อวัด
300 ถึง 400 เมตรรอบๆบริเวณนี้ 300 เมตร 400 เมตร รอบๆบริเวณนี้
Yesterday, very important things they find from the monastery. The big, the Om Mani Padme Hum.
เปเมโฮมคืออะไรวะ
Yes, those types of, the important objects they find here from this area. And they now they kept into the museum in Kapilvastu.
Museum what they find what is
They find Om Mani Padme Hum, you know?
อ๋อ เขาค้นพบไอ้ที่แกว่งๆของมหายานอ่ะ ไอ้ที่เป็นแกว่งๆอ่ะนะ แล้วเขาก็เอาไปไว้ที่
They find the objects
museum แล้ว
from this part. And here was the King Asoka time. Here was the Asoka built here big monastery.
อ๋อ สมัยก่อน สมัยพระเจ้าอโศกเนี่ย ตรงนี้ก็คือเป็นวัดขนาดใหญ่อะไรเงี้ยนะคะ สมัยพระเจ้าอโศก มาสร้างอ่ะ
Let's come.
ต้องเป็นตอนๆนะ เป็นคำต่อคำนะถ้าเยอะไม่ได้
आज हम पहला दाई मुँह आए थे यार।
โอ้นี่ประโยชน์มากเลยเราไม่น่ามาโอ้ถ้ามา ทัวร์อื่นไม่ได้มาดูหรอกเนี่ย
Just become this way, please.
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ย
เนี่ยเขาพบ รอบๆนี้ 400 เมตรค่ะ
ขุดยาก
โอ้ย
เราใช้รถแมคโครไม่ได้นะพังหมดเลยนะ
โชคดีมากเลย
กรมศิลป์ของอินเดีย
เฮ้ยแบงค์แบงค์ถ่ายวิดีโอ
Let you come, please. You come. Very important things I'm going to show you.
แล้วไม่ได้รีบขุดด้วยนะเนี่ย
ขุดเรื่อยๆ
เดี๋ยวนะ
They find this one.
What is this? อ๋อเนี่ยที่เขาค้นพบไอ้ ที่
कहाँ मिला है?
มหายานนะพระมหายานที่เขาแกว่งๆอ่ะหมุนๆนะนะแสดงว่าสมัยโบราณเนี่ยที่นี่ก็คือพระมหายานมาอยู่ที่นี่เนาะตรงนี้เป็นวัด แล้วก็เขาเรียกว่ามันตะเวลาหมุนเนี่ย
So this is the found over there from that
เขาพบตรงไหน Where
Oh, from that.
Oh this
Yes, from there.
อ๋อเขาพบตรงนั้น ตรงนั้นแล้วมันตรงไหนวะ
Those three people sitting from there.
อ๋อโอเค ต รงนั้นตรงที่สามคนตรงนั้นนะคะ ที่เขาค้นพบหลักฐานสำคัญ
So it is the monastery is a very huge, very big. So similarly, all the monasteries goes inside to the ground.
Thank you อ๋อ
All of this part of this area.
ก็ดินมันก็สะสมมาเนาะมันก็ถูกทับถมไว้มันอยู่ข้างล่าง พวกอิฐพวกอะไรต้องขุดดินลงไปวางนี้ หลักฐานทั้งหมดอยู่ใต้ดินเนาะ
Oh, this was the monasteries very in 2014-15 when they did the GPS, all this area, geophysical survey. And they find in the geophysical survey this important monasteries, and then start 2015 to digging this part, and they find this important.
โอเคเนาะ รายละเอียดของเราไม่เป็นไรเนาะเออ อ๋อ อันนี้เวลาเขาขุดได้แล้วเขาจะต้องเอามาดูอย่างเงี้ยนะ
And this was the all they broke into the pieces, and then they sieve here. The sieving to find more
เขา กรองอีกนะ
อ๋อแล้วเขาก็จะต้องมาดูมากองอีก
important things artifact.
อืม
โอเค Can we go and looking?
Yeah, please.
อาจารย์อาจารย์ เราดูได้เลย อย่าไปดูหลาย ๆ ที่ อย่าไปดูที่เดียว กระจายกระจายดูดูให้เต็มที่